ทุกคน พ่อใจร้าย จะเอาลูกไปทิ้ง ทุกคนดู บอกว่าลูกดื้อจัด <laughs> อ้วนบ๊ายบายหน่อย นั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะ <laughs> นางมา
นั่งดีๆนั่งดีๆ
นางพามาทิ้งถังขยะ นางพามาทิ้งขยะลูก โอ้โห
โอ้ควันจะติดเลย
อืม
โอ๊ย
พร้อมเก็บรถเข็นหนูไป
อะไรอะตัว ไปไม่ได้
ผู้โดยสารลงตรงนี้ได้เลยครับ
รอก่อนนั่งรอก่อน รอก่อนนะ
คุณพ่อทำขายาวหน่อย ออกกล้องอยู่เนี่ย <laughs> หันมา หันข้างหน้ามา หันหลัง
เดี๋ยวเห็นข้าวหลาม
ทุกคนดู ทุกคนดูสิ มะพร้าวน้ำหอม2 ลูก
ควันเต็มเลยตัว
ส่งผู้โดยสาร ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพครับ
ลง ดันลงอีกอันหนึ่งเลยเนี่ยตัว
ดันส่ง